สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันใหม่ละเด้อน,นี่เนาะมือนี้กะเปลีนมือวันพุดเนาะวันที่สิบเจ็ดอันนี้บรรยากาศทะเลอีกแล้วนะอากาศดีด,ดีมือที่สี่แล้วเนาะอากาศดีรู้สึกว่าคนร้ายลหลายหลายแต่วันนี้มันจะเป็นอันนั้นเนาะไปยังบทสุดอันนี้เราคนดลินน้ำลายแต่ว่า ยังบุรีปลายนะมือหน้ามือหน้าเนาะสิสิไปเก็บภาพมาให้ทุกคนเบิงนะ่งเนาะโอมันอยู่สุดปุนมันเป็นบริเวณทะเลเนาะขุนไปพุ่นแหละมือหน้าเนีท่าเิาสิลงลุ่มนี่เนาะกระไกลเติบอันจากอันที่ว่าอันนี้มันอยู่อันเอออย,อยู่อยู่เหนือเนาะอยางนั้นอยู่อยู่เทิงอยู่เหนือที่ว่าไปย่างกีฬาคลิปก่อนนะเนาะ ที่ไปไทยทุกคนเมืองมัน,นยังลิมกีฬาคันมันจะสีหห่างมาประมาณสิบลักหน่ยสิบลักนะประมาณนี่แหละ,ะาละว่ะาเขาก็เอารถมาโจอดไว้นะนนการทะเลล้อทะเลนะนะยังลุกเกตเมืองเดียวกันนี่เลยนะแต่ว่าไปยังโบเบิดอันนจ็ตกุเกต ลงลุ่มนั้นเป็นปึ้งค่ทุกคนไปเอาภาพดูเครื่องนียเนาะนักท่องเที่ยวมาไล่หลายๆงานกับงานน้ำหลายขนาดเลยแต่ว่าอันนี้ยังโบลายเนาะยูเกตันยังโบลายแต่ว่าจะซื้อภาพพุ่นไปย่างไปทึ้งคุณนะย่างไป สุดดินนะ้ดงน้ำกล็ลงเวลาจะเป็นเวลาบ่ายสองมงนะสองโมงเย็นเป็นจ,จุดจุดนักท่องเที่ยวมากนะ กนที่ไทยเนาะไม่ไม่เริ่มสร้างไม่ไม่ก็ง่ายนะาเดี๋ยนี้เห็นมันมีรถเห็นมารถด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเพราะว่าน้ำมันสกกมาเจ้าเียตัดไว้เน้ะเดี๋ยวส้งานพวไปพวกหลักอดนนี้สูมสูมูมานุ้นเงนะเป็นเรื่องท่องเที่ยวเด้อดีเยด้อ มันลงหินหินหอดอันโน่นหินนะเป็นบริเวณออบิเวนติดมีบนหนัง บนอย่างนะหิบตัวนี้กับสีเงาเลยเดอ้อพี่น้องอันนี้มันจะเป็นอันหาดของเฉพาะอ,อันหาดอาหารเนาะหาดตัวนี้ค่ะ ส่วงอันหน้าแบบอันหน้างามฮ้อนเราดูฮ้อนนี่กะกระซิมีแต่แบบแขกที่ว่ามาก,กินทานอาหารนี่นะเขากินทานอาหารนี่ลงลิน้นนี่ก็คือซื้อให้คนทัวไปลงได้ละก็ะซิมยางลงนี่นะนะครับพี่น้องเดี๋ยวพอวเทาย่างขคือย่างมามันย่าง ท่องเที่ยวขนาดพี่น้องมีโอกาสมาเที่ยวเด้อเป็นเคดตพักไต้ห่างจากปารีสประมาณแปดร้อยลักนะเกือบแปดร้อยลักนี่แหละอันนี้ยังพาทุกคนมาเบิ่งบโอมดสนะยวโตไปก็สิพยา,ยามเอาแต่ละจุดแต่ละจุดให้ทุกคนได้เบิ่งนะอยากออมาลูกนะปกตีนี่เพราะว่านี่มันเ,เป็นาอาหารเราให้ปิดนะส่วนนี้นะาอาหารได้ปิดเบิร์ ล้วคนทั่วไปก็ได้ลงไปลินได้ปกติแล à, right? ้ลินตัวได้เดินอ่าเพราะว่ามันเป็นส่วนสูงตัวของอาหารไปเข้ามากินทานอาหารนี่เราสามารถลงไปลินได้เนาะเฉพาะเฉพาะโอดนี้จุดนี้นะหาดตัวนี้แต่ว่ามันจะมีบนลินหลนักศึกษาทุกคนเนี่ยไปตะลบนตะลบนเนาะนักศึกษาไปเดินนู่นแหละโุ๊บไปนู่นแหละนะตะลึงจุดตะลึงจุดอันนี้็ราเป็นหาดอาหาร เขาปิดเนาะช่วงนี้เพิ่นปิดทานอาหารกันเลยนักท่องเที่ยวไปยังลงกรเล่นก็นได้เนาะปกติมันก็สิเล่นอะไรอนุญาตให้คนมากินทา,ญญา,านาอาหารได้เล่นได้ขัวตัวนั้นเนาะสัญ,ญลักษณ์โดดเด่นของของเมืองเมลิดนี่นนะ มากกับต้งได้ไปสูดกอดมันก็บซมีอันนั้นเนาะมีพระองค์พระองค์เก็นอยู่จมเดี๋ยวเขาสัย่างไปพู้เล่นบอลผู้หละย่างไปเรื่อยๆเนาะย่างไปคุณบนที่ว่ามีคนลินน้ำไลยหลายๆอันนี้ก็โบลายปันใดเดี๋ยวเขาสัย่างไปคุณนั่งไปน้องเนาะแล้วเขาสัย่างไปตามทางนี่แหละย่างคุนเนาะย่างคุณขึ่งทึงค้นเด้อพี่น้อง ก็มาฮอเนาะยห่งมาฮอสตุดตีว่าจะเจ้าซ่อมเป็ดอยู่ทึ้งขัวบ่ให้คก้นหยางนะนี่นะเพราะว่าน้ำมันโสหลายจะเสดเป็นบริเวณ้นเสิ็จยางขึ้นไปหยางนี่มันจะเสด็จ กับซีรีส์ห้างจากหอคอยนะั่นและอยู่สิบลักนะนี่คอยบทที่ว่าที่ว่าไปยืนใคยรู้ไหมถูกคนบึ้งมือนั้นเนาะที่ว่านั่งลิ้นอยู่อยู่ทึงโน้นนะนะั่นเนาะแต่อยู่ทึงนะนะั้นมันจะเป็นเขตด์หนึ่งซุปเขตรเด่นเนาะนีนะ่เนาะเสาสุปเขตรเด่นมือนะั้นอันนี้เขาย่างมากพี่เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ออกกำลังกายเด้อแต่ว่าอากาศดีเนาะนักท่องเที่ยวมาหลายรู้สึกว่านักท่องเที่ยวมาหล,ลายของเ่าเห็นรถไล่หลายๆรถจอดนะรถนักท่องเที่ยวเดี๋ยวสี่ยางจะไปถึงพุ่นะเครื่องคันใดเลยนะพอมันโอดกันไปชุดโซดกันไปหลายนะ อุโมงค์ที่เฮืออุโมงค์อันนั้นเนาะขางคู่หน่วยคู่ในเดียวระดับสุดย่างลงนี่ก็ได้เนาะจะย่างไปนี่ก็ได้เนาะมาทุกเที่ยวหล่อันนี้จะย่างขึ้นขึ้นนุ่มเพราะว่าเคยเคยมาไทยทุกคนเบิ่งแล้วเนาะอันนี้ก็ได้ ครับนกครับนกคีอเนาะกงามเลยนี่คระสินางมาเท่านันเลยนะงานบ้านนีเลยตุ่ย่มาเป็นนางมือนั้นเนาะสุดคนลนะสุดขีดเด่นเนาะ mà lên thà lên là, là lại nam cả luôn nam có sự vật là lại nhà đứa, đó nhà có con đang cài đó thì nó Hãy subscribe cho ก็ภาพดีได้ภาพมังามมาฝากทุกคนเลยนะได้เบึงได้ซ้มกันบรรยากาศทะเลของเมืองของเมืองบิลิตนะอะนรนก็คนสีดำเลยน้อนลินลินน้ำมันนะคนเต็มเลยอยู่ในชายหาดอนะ่ะเนาะ

เป็นพุ่มมันใหมากเลยนะเป็นบริเวณจุดชมวูวนะยูทึงนี้สีย่างลงนี่นะย่างลงนี่อันนี้ก็อยู่ทึงสีย่างลงนี่เดานทางลง จะเป็นท่าเฮือตัวที่ค่อยไทยทุกคนบึ่งนะนะกราดูฮอนนะคุณเจ้าสิทานอาหารอยู่นี่นะเนีนะอู้ดูตัวอย่างเลยน